ข่าวเด็ดเจ็ดแปดเก้า มีมากให้มาก มีน้อยให้น้อย เชื่อได้ว่าความฝันของนักชกทุกคนคือ ได้เงินไปให้พ่อแม่ให้ครอบครัว ชกมวยยอมแลกความเจ็บปวด เพื่อให้คนที่อยู่ข้างหลังได้สบาย เช่นเดียวกับสองนักชกพี่น้อง เพชรนาย่าและแก่นพิทักษ์นาย่าปาร์ควิว ที่คว้าชัยในศึกพลังใหม่เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา ได้นำเงินอัดฉีดไปให้พ่อและแม่ที่จังหวัดขอนแก่นในช่วงสงกรานต์ โดยสองพี่น้องได้นำขันห้ามาขอขมาพระในบ้าน โดยบอกว่าถ้ามีมากก็ให้มาก มีน้อยก็ให้น้อย สุขสันต์วันสงกรานต์เด้อพ่อแม่ตื้นตันใจแทนพ่อแม่ที่มีลูกกตัญญูแบบนี้ เชื่อว่าน้องๆนักมวยหลายคนก็อยากมีโมเมนต์แบบนี้กันทุกคน แจ็คการันตีโจนาธานไม่หมู แจ็ค ดับเบิลยู เอ็ม ซี ละไม muaythai หรือเฉลิมศักดิ์ศักดิ์เดชา อดีตยอดไอแอดจากแดนใต้การันตีโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ไม่ใช่หมู ให้แชมป์โลกฆ่าไม่ตายอย่างน้องโอแชมป์โลก muaythai รุ่นแบนตัมเวทวันได้เคี้ยวง่ายๆแน่ หลังจากเดินทางจากประเทศอังกฤษมาเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่าย ดับเบิลยู เอ็ม ซี ละไม muaythai เกาะสมุยเกือบสามเดือนเต็ม พร้อมชิงแชมป์โลกวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาด้านแจ็ค ดับเบิลยู เอ็ม ซี ละไม muaythai มือเป้าหลักของโจนาธานในไฟต์นี้ได้เผยว่าสำหรับโจนาธานศึกชิงแชมป์โลกครั้งนี้เขาตั้งใจมาก ลงทุนมาเก็บตัวกับผมที่เกาะสมุยตั้งแต่ช่วงต้นปี หลังจากที่รู้ข่าวว่าจะได้ชิงแชมป์โลก ในสายตาผมยอมรับว่าโจนาธานยังเป็นรองน้องโออยู่พอสมควร แต่บนเวทีอะไรก็เกิดขึ้นได้ พวกผมทำเต็มที่แน่นอน ทั้งเฮอร์ดัมเฟอร์คานสองนักชกจากตุรกีก็มาร่วมซ้อมเสริมแกร่งด้วย ฝากเชียร์พวกเราด้วยครับ ฉลามดำคว้ายอดมวยผู้สื่อข่าวกีฬาไทย สมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทยจัดงานใหญ่ประกาศเกียรติคุณวันนักกีฬายอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ สิบเก้า เมษายนนี้ที่โรงแรมอโนมาแก่ราชประสงค์ถ่ายทอดสดทางททบ ห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปสมชายพูลสวัสดิ์ประธานใหญ่คัดรางวัลเปิดโผรางวัลเกียรติยศของคนในวงการ muaythai ออกมาแล้ว โดยฉลามดำนายกเอท่าศาลาของรางวัลนัก muaythai ยอดเยี่ยม ขณะที่ขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนคว้ารางวัลนัก muaythai ดาวรุ่งยอดเยี่ยม ส่วนทีมค่ายมวยสอโชคมีชัยรับรางวัลทีมผู้ฝึกสอน muaythai ยอดเยี่ยมไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆเพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อนเพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน